ครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครับ
เตรียมตัวแล้วเด้
มื้อนี้พากันมาเบิ่งปลาแก้วอยู่เรื่องครับ คุณคุณพี่น้อยครับ หันมาเบิ่งกล้องเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจังได๋บ่ทันได้เมียซ้ำ
เนี่ย
พวกก็มาโยก <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิได้ปลาบ่ครับผม หมดเรื่องแล้วครับคุณพี่น้อยบ่าวโจ้ครับผม
คุณ
บ่าวโจ้ได้บ่
สวัสดีครับ อายุหนึ่ง
นั่นยกปลาแก้วครับมันหันนี่ไม่ใช่น้อยได้สวดหนึ่งสองสวดครับ สวดนี่คือได้หรือบ่ได้
สวด สวด
สวดสรุปขานเถาะมาลงละกา ไม่ใช่แหล่อยู่ฟังหนึ่งครับ โยกอยู่ฟังนี่ก้นขีดทางลงหันนี่
มันไหลกลับขึ้นเลย
จวดบ่ใหญ่จวดบ่
โอ้ ย ตัวที่ขึ้นมาเฮ้ยออกเบิดแล้วล่ะเนี่ยบ่สวดเลย
จวดบ่
โอ้ย วนมาแล้วบัดเนี่ยเออ นกเลย
รักษาไม่ได้สวด
โอ้ยสวดผู้บัดนี่
มันผู้ดู
เออดี
สว
โอ้ย
ด
โอ้ยสวดอยู่เลย
สิบตัว
เจ้าได้หางมัน
เนาะ
โตกับหัวมันอยู่ผี
ตักแม่นะก้อนหินนั่น
นะ
ว่ากันเอาก้อนหินใส่เฮ็ดหยังข่อยว่า
ตัวกับหัวมันอยู่นี่จ้า
ข่อยว่าให้เขา
เดี๋ยวออกกัน
พากันใส่ก้อนหิน
เอ้าไปอย่าง
เฮ้ย
ปลาสูตร
ปลาสูตรใหญ่นั่นแหละ น่านเห็นบ่ล่ะ
อ้าว
เอ้าถือกันเอ้
เอ้ ย
ย
เอา เอามัน
เฮ้ยแล้วบอกกับบ่ฟัง
ท้องมันก็เป็นหู
ฮะ
เดี๋ยว
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่กล่องเนี่ย
โอ้
เอ้ย
ได้ปลาสูตรแล้วเอ้าจวดแล้วจวดแล้วไม่น้อยก็ได้
เจ้ งั้นบ่ เอ้ยเป็นจังไดล่ะบัดนี้
ถึงว่าปันมาแรงก่อน
เอามือนี่เลขออกบ่
ใช่ระหว่างเจ็ดสี่เจ็ดสี่ซื้อเราแนวพวกนี้มาแล้วมาแล้ว
ว้าวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาหลายดอก แต่ว่ากระสวดอยู่
สวดหนึ่งสวดหนึ่ง น่า สวดหนึ่งมาแล้วครับบาทแรกแหกหมานพี่น้อง สวดแล้วสวดแล้วครับ ปลาแก้วครับปลากระจกปลาแก้ว
เออที่ติดประกาศบอกเธออยู่จับลูกเดียวได้บาทเนี่ย เออนี่ก็บัก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตืด ตืดคือบักอีหยัง
น่า ขาวโจโขกครับพี่น้องปลาแก้วสวยๆเลยครับ
ตืด ตืดคือว่าบัก
อ่ามันบอเสียมันจบไปที่นับกับทหาร
นี่ เอาไปข้างหน้าบ่เจ้า
อืมครับ
ปานเทศ
มันมาเป็นหมู่เด้ล้นๆจังมาเนาะ
ขามันอ่อนโผดได้
เด้มันเด้บ่นั่นครับ
เฮ็ดเอาบ่
ที่
จวดจวดจวดบ่
ยิบยับยิบยับยิบยับ
จวดบ่จวดบ่มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม โอ้ยขาวจูนพูนใหญ่แหละ
ต้องไปเปลี่ยนขาใหม่แน่
โอ้บาทนี่เครื่องโล บาทนี่เครื่องโล
ถือโยนไม่หน่อยนะพูดไม่หน่อย
โอ้ ดูเนี่ย
จ้า โอ้ยมันหอดใบสอง
ว่าแต่จะปีงขาวเห็นแตะปลดแต่นั้นปีงขาว
แต่พี่ขาสะดุ้ง
ไม่ว่าละบุญไทยบุญมั่น
โว้มาแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปาด พี่น้อง แตกโคบโคบเลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว ปลาซิวแก้วครับ
พอเลิกพอแล้วเด้ไม่เงียบ
จะมีไหม สวดบ่สวดบ่สวดอีกแล้วครับ
สวดน้อยๆ
สวดทางนี้สวดอีกแล้วครับ
สวดน้อยๆไม่สวดใหญ่ มันคือว่าสวดตอนนั้นคือซ้ำตอนเฮากินข้าวอะ
ลุ่นมันลุ่นมันลุ่นมันลุ่นพี่น้องเขาวะ ฝนก็สิมาละครับ ผมค่ะจวดบ่จวดแล้วจวดแล้วจวดครับจวดบ่ จวดแล้วจวดแล้ว นั่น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  บาทละยุบครับ บาทละยุบบาทละยุบบาทละยุบ โอ้ พอได้หมกพอได้หมก พอได้หมก ครับผม จวดบ่พี่น้องทางนี่ทางผุนมันจวดทางนี่จวดบ่จวดบ่จวดอีกแล้วครับจวดคือกันครับจวดโอ้ย
งานนี้หลายอยู่
โอ้ ยบาทนี่คักแน่บาทนี่
บาทละครึ่งโลบาทละครึ่ง้โล
โอ เครื่องโลบาทนี่ เครื่องโลแล้ว เครื่องโลแล้ว นั่นนั่น ปลาแก้วสดๆพี่น้องครับ งามเลยมกแซ่บๆขี่กับว่ามีครับ ผู้ใดว่ามีเขียวนี่แห้งเลือดอโลดครับพี่น้องครับ โอ้ยพอพอระวานแห จวดบ่มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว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  ได้ที่ละซ้ำนี่ก็ยังไข่อยู่ดิ แล้วแล้ว
ก้อนหินเนี่ยนี่พี่น้องว่าแม่นเหยื่อเด้
สวยๆครับ
พอใครมามาดิ ค่อยลอกแล้วกาวใครตากอไก่นะ
จวดบ่พี่น้องจวดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณยายหน่อยมาเบิ้งมาเบิ้ง ว้าว บัดที่นี่ เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
นี่พี่ ยกไหนยกมองนี่เขายกไปทางไหน
เต็มคาราเบลเลย
อันนี้ยกยกกันก็จะมวน ต้องมีมู
นี่มาลงคางที่ที่น้ำไหลๆเนี่ย
ทางไอ้โจ๊กก็ได้
โอ้ ดินดาวดาวดินดาวดาวดินดาวดาว อ่ามาหาอยากหากินกันไปครับพี่น้อง ฟูนฟูน
เรื่องสรุปใน
เฮ้ยปลาแก้วด้วยพี่น้องปลาแก้ว
เรื่องสีเจ้าให้เด้
จวดบ่พี่น้องจวดบ่จวดบ่ จวดบ่ จวดอีกแล้วโอ้มาแล้วยายน้อย มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ จวดแล้วจวดแล้วจวดจวดแล้วจวดแล้วจวดแล้ว ปลาแก้วพี่น้อง เป็นโมแดดถ้าแดดแห้งๆนี่แห้งสิถือกหลายครับ มาแล้วมาแล้ว ถือบ่พี่น้องรุ่นว่า ด่างนี่สิเขาบ่พี่น้องเขาบ่เขาบ่ เขาบ่โอ้ยแมว
กันขึ้นมา
เฮ้ย กุละปองสะดุ้งมันกะจวดบ่พี่น้องจวดบ่ นั่นนั่นนั่นจวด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  โอ้ย บาทละยิบเก่าครับ ครับ
รอบนี้ได้น้อย แต่ตัวใหญ่อยู่
ยิบยิบมายิบมา
รอบนี้
จวดบ่พี่น้องจวดบ่ จวดโอ้บาทนี่ มาแล้วครับ มาแล้ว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 ของแท้บาทที่นี่ มันมากับสายน้ำไหล พี่น้องปลาแก้วตัวสดๆเลยครับ หึ หึยังดิ้นดิ้นดิ้น ถึกบ่ถึกบ่จวดนี่บ่ใหญ่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ ปลาแก้วสดสด ปลาคิ้วขี้ หลายตัวหนึ่งครับ
เอามันคือมีขีดตะเล่วะ
ประกอบได้พอดีนี่เหรอ
เราไอ้เบิ่งนี่พี่น้อง
คุณน่ะ
ปลาเดียว
เพิ่นเอ้ยบาทเดียวได้นี่พี่น้อง ทีทีที เงียบเงียบบ่เงียบเงียบเงียบบ่ เงียบเงียบบ่ก็เงียบเงียบเงียบบ่ เฮ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ ปลาแก้วปลาแก้วปลาแก้วครับ สดสดเลยพี่น้องครับเบิ่งนี่ อันนี้พ่อปลาแม่ปลาเด้อครับผมเป็นลูกปลา ปลาแก้วใส่นี่เลยล่ะครับ
มันเขาหอมกว่าบ่
ยวบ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 แล้ว นาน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 โอ้บาทนี่พี่น้อง
เครื่องโล่เครื่องโล่
คือคือคือ สดสดเลยพี่น้องครับ สดสดเลยครับ
ใส่แห้งเนาะ
งามครับ อืม แต่ว่ามีเขียนกันเยอะเนาะคือจะเป็นคนนี้
ตื่น มาอยู่
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยบาทนี่พี่น้อง
มาพร้อมกับขี้เงี้ย
โอ้
มาพร้อมกับขี้เงี้ย กลัวมาขี้เงี้ยไปด้วยได้เดี๋ยวนี้
สดครับ โอ้ยขี่เรื่องเงียบอ่ะนี่ มาบ่มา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 บ่
ปลาก็มาพร้อมขี้ลังเงี้ยได้ปลาก็ได้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว บาทละยุบ บาทละยุบบาทละยุบ
ปลาแล้วยุบอยู่
ใครกูบ่ได้ครับ มันมันครับ จวดว่าพี่น้องจวดว่าจวดว่า
บ่ถึงมาทางเฮาหนูเป็นตาย้าน
จวดอ๋อได้ดอกสามสิบสี่สิบตัวพี่น้อง
ถือถือไปนะสีฟันกินยาออกจากกัน ระวังก่อน
ปลาแก้ว จวดแล้วครับจวดแล้ว
เงียบอย่างไร
มามามา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่คืออะไร
บ่ถือจักเที่ย
เงียบไปเลย
มาอีกแล้วพี่น้อง
ฟังเรียนบ่
นี่ ครับผม มีปลาอยู่ด้วยมั้งฮะนี่
ยังอยู่
โง่ สวดแล้วสวดแล้ว สวดแล้วสวดแล้ว ได้กดกล่อง สวดว่าอุ้ยเกือบหมื่น โอ้ย
ไปตะโยกดูแนวนี้
โอ้ย <laughs> ยายแหล่ว่าบ่ได้โอ้ยยายหน่อยบ่ได้พะโลอยู่
มาแล้ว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 
สวดน้อย แต่สวดนะ
เออจริงเลย สองหวานอยู่นับมา
โอ้ย
ไปนั่งส้มวิวก่อนแม่ มาแล้ว มาแล้วพ่อ จวดแล้วจวดแล้วพี่น้องจวดแล้วจวดแล้วจวดแล้ว จวดหน่อยๆครับ นั่น จวดหน่อยๆแต่เอาบ่อยๆ ปลาแก้วงามครับ จวดบ่จวดบ่ฮึจวดบ่ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ จวดอีกแล้วจวดอีกแล้วจวดอีกแล้ว โอ้ยโป่งดงดงพี่น้อง ปลาแก้วได้นี่พี่น้อง ขี่กับบ่มีมก แซ่บๆครับ
ขึ้นแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับคุณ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  ขี่ละเงียกับขี่ก็ขี่ละเงียบ้าน
ขี่ละเงียกับหลาย
ปลาก็มีขี่ละเงียก็มี ขี่พังโพด กุลน้ำมันไหลมากพี่น้องมึงเนี่ยเบิ่ง
เออสิเทิงคุณ
คุณน่ะ น้ำไหล
น้ำไหลมาจากเจ้เขาหนอง
จวดบอพี่น้องครับ โอ้ยหนึ่งจวดหนึ่งจวดพอยิบยิบครับ อ่าเติมกัน
มันบ่มาตรวจไง
เออ ผลก็สิมาแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องครับ เก็บเล็กผสมน้อยก็สิได้เองมือแล่นหลายแล่นหน่อยครับพี่น้อง บ่าวไอสาวเมก ยกอยู่ฟังผลครับ ติดแล้วหนึ่งตัวติดแล้วหนึ่งตัว ติดแล้วหนึ่งตัว ว้าย เป็นตัวเดียวมาเป็นฝูงเลยพี่น้อง พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
ฝูงบ่ใหญ่ ทั้งนั้นเป็น
อืม งำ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  ได้บ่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  เป็นติงติงพี่น้องเป็นติงติง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ได้บาทละซ้ำนี่
เอื้อบาละซ้ำนี่กาวดีกว่าบ่ถือจักโตตัว
มันบ่มาโขบใหญ่แหม
เออถือหลายถือหน่อยถือหลายก็เป็นเป่าเลย
มันมาโขบใหญ่ๆคือสุเสือแหม
อ่าเอ้ยเก็บเล็กผสมหน่อย
ว่าอยากง่ายเพราะว่ากินเงือมันหลายอยู่นะ
สวดบ่สวดบ่สวดมาแล้ว
มันถือกูดิ โอ้ยบ่ถือ มันโดนโดนบ่ถือที่ดูหนิ ไอ้ยังไงมันปากไง
ฮะ
ปากไงได้ยัง
แล้วหนุนจังถือบ่อยู่หัน เรียกมา มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว
เข็งก็มาเป็น เข็งน้อย
ครับ
ไปมันไปเนาะโอเค
อืม หนึ่งปลาแก้วสดเลยพี่น้อง ปลาแก้วครับ มาแล้วครับโอ้โห สวยๆเลยครับ งามเลยพี่น้อง เออ มาแล้วครับมาแล้วครับ ขาวจูนพูนเลยพี่น้อง ครับผม แตกสวดสวดบอ
สวดสวด
สวดบอพี่น้องสวดบอ สวดบอ
สวดนิดนึง
อ้าวพอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
สวดน้อยแต่สวดนะ
ครับ รถตัวนั้นกระทุนตายค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว จวดบอ
เป็น ไม่นะ
ครับผลงานครับเศร้าขึ้นกันแล้วเบ้าโจ ผลงานปลาแก้ววันนี้ครับอุ้ยพี่น้อง งามคัก ใส่ถังน้ำแข็ง เพื่อรักษาความสดของปลาพี่น้องนี่ โอ้ได้ลายอยู่ด้วยนี่
น่าจะประมาณห้าโล
ได้ลายอยู่นะ พี่น้อง
ห้าโลนี่แหละ
ปลาแก้ว ไอ้ดินขอบคุญขอบคุณเด้อครับขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องครับจากแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านครับพี่น้องทุกหม่องวอนเด้อครับมือมาหาอยากหากินยกปลาแก้วครับ เดี๋ยวสิพากันกลับละครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับคุณสามีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สิพากันกลับละครับ
เอามาให้ดูเด้
ไปทอดนั่นได้สักนี้ละ ในมก